สรุปว่าวันพรุ่งนี้นักเรียนที่มีคิวจะต้องสอบแกดแพดรวมถึงการสอบโอเน็ตในช่วงปลายเดือนมีนาคมและสอบวิชาสามัญต้นเดือนเมษายนยังคงเดินหน้าตามปกตินะครับถึงแม้จะมีเด็กกลุ่มหนึ่งเรียกแทนตัวเองว่า Dek64 ไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินแต่ว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมาศาลมีคำสั่งออกมาแล้วว่าไม่เลื่อนสอบเกรงว่าจะกระทบกับคนจำนวนมากครับ นี่เป็นเอกสารของศาลปกครองกลางที่มีคำสั่งยกคำร้องของนักเรียนกลุ่มที่แทนตัวเองว่า Dek64 6 คนซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีขอให้ไต่สวนฉุกเฉินยุติการจัดสอบคัดเลือกกลางบุคคลเข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาหรือ TCAS ปี 2564 ชั่วคราวพร้อมกับได้ฟ้อง 5 หน่วยงานหลักคือกระทรวงศึกษาธิการสพฐ ทปอ สทศ และกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยที่มีมติไม่เลื่อนสอบทั้งที่มีผลกระทบกับระบบการศึกษาในช่วงโควิด -19 เหตุผลที่ศาลมีคำสั่งไม่เลื่อนสอบ TCAS เพราะว่าคำขอของผู้ฟ้องคดีไม่เข้าเงื่อนไขที่ศาลจะสั่งให้ทุเลา คือปฏิทิน TCAS ปี 64 ยังสรุปไม่ได้ว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่และการเลื่อนสอบอย่างกระชั้นชิดจะส่งผลกระทบกับคนจำนวนมากรวมถึงกระทบกับการบริหารงานของรัฐที่ได้เตรียมการสอบไว้แล้ว หลังจากมีคำสั่งศาลปกครองออกมา Twitter ที่ใช้ว่าชื่อว่านักเรียนเลวได้ทวิตข้อความให้กำลังใจและขอบคุณผู้ที่ร่วมลงชื่อสนับสนุนให้เลื่อนสอบนะครับถึงแม้ผลที่ออกมาจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ส่วนที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือทปอ.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือสทศ.ซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการจัดสอบจะเดินหน้าจัดสอบต่อไป พรุ่งนี้ถึง 23 มีนาคมครับจะเป็นการทดสอบแกดแพดหรือความถนัดทั่วไปและความถนัดทางวิชาชีพทางวิชาการจากนั้น 27 และ 29 มีนาคมเป็นการสอบโอเน็ตและจะไปสอบวิชาสามัญกันวันที่ 3-4 เมษายนครับ